Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาในงานเปิดตัวแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่าโอ๊ยถ้าถ้าไม่ได้มาเราจริงเราไม่รู้เลยนะว่าแบบว่าทาง
ใช
Shopee กับ Zense มีแคมเปญดีๆแบบนี้แล้วก็จริงๆมันคุ้มมากในการแบบเสียสิบบาทแล้วจะแลกกับโชคที่จะได้มาแล้วก็จริงๆพอมารู้แก่นของมันจริงๆคืออยากให้คนไทยทุกคนอ่ะมาเชียร์สนุกไปด้วยกันกับมหกรรมซีเกมนี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆครับผม
่ ใช่กันครับก็ ตื่นเต้นนะ
อืม
ว่า คนที่จะเป็นเศรษฐีใหม่คนนั้นจะเป็นหนึ่งในเราสองคนหรือเปล่า
<laughs> ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
อ่ะมาร์คโอมครับผลงานตอนนี้มีอะไรให้ติดตามชมกันได้บ้างครับอัปเดตหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ผมมีเอ่อซีรีส์ของปีนี้ที่ถ่ายจบไปแล้วนะครับมูเตเลิฟครับเมสกายกับพีมนะครับเล่นด้วยกันก็ติดตามน่าจะใกล้ใกล้เร็วๆนี้นะครับ ที่จะ on air แล้วครับ
character หรืออะไรเป็นประมาณไหน
character ก็เป็นเอ่อเป็นเหมือน เอ่อ content creator ที่ชอบแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็เอ่อชอบไปแฉนู่นแฉนี่อะไรเงี้ยก็เป็น character ใหม่ๆแล้วก็น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วก็มีให้มีอะไรให้แฟนคลับน่าจะเอ่อเซอร์ไพรส์เยอะพอสมควรครับ
สำหรับโอมเองก็ซีรีส์ Dare You Today นะครับเล่นกับพี่จุงแล้วก็พี่ดังนะฮะโอมเองเล่นเป็นน้องชายน้องชายพี่จุงซึ่ง เนื้อเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับแบบมันก็คือกึ่ง horror หน่อยๆกึ่งสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยโอมรู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากแล้วก็เข้มข้นมากๆมันมีโอมมาได้เล่นเองทั้งแบบฉากที่เสียน้ำตา
อืม
ฉาก เหมือนจะโดนแบบฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากโอมฉากเนี้ยใครแบบ
เออเออ
ใครชอบลุ้นน่ะสนุกแน่นอนเรื่องเนี้ย
ก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับของทั้งโอมและของพี่มาร์ค
ครับผม ขอบคุณครับ
แป๊บนึงพี่ถามก่อนแป๊บนึงเป็นไงบ้างกับกิจกรรมตอนเช้าของค่ายเรา
ครับ
ที่ต้องออกไปวิ่งกันทุกวันมันเป็นไฟต์บังคับหรือว่ามัน
อ๋อ
อ๋อดับเบิลยูซี Running Club
เป็นเทรนหรือว่ามัน
ไปไปวิ่งเองครับผมว่ามันเป็นเอ่อกิจกรรมที่ดีไงให้ทุกคนแบบว่าได้รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยใช้เวลาตอนเช้าครับผม
จริงๆมาร์คเป็นสายปั่น
อมเป็นสายปั่น
โอม
โอมเป็นสายปั่นมาร์คเป็นสายวิ่งไหม
ปั่นจักรยาน ใช่ครับ
เป็นไงบ้างใครเป็นคนเริ่มพี่อาร์ม
พี่อาร์มเป็นคนเริ่มป๊าป๊าเป็นคนชวนทุกคนแหละว่าเอ้ยถ้าใครว่างก็มาจอยได้เป็นแบบกรุ๊ปเล็กๆก็ต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาเลยนะในทั้งในค่ายหรือเพื่อนๆแต่ละคนเองก็มาได้หมดเลยครับ
อืมแต่หลังๆมาเริ่มไม่เล็กแล้วครับมากสุดอะสิบแปดคนนะ
เออจริงๆใหญ่
เออ
ใช่
มาก
วิ่งกันมินิมาราธอนอะ
แต่บางวันก็เหลือสองคนก็มีอะ
ใครบ้างอ่ะวันที่เรา
ผมกับพี่อาร์มวิ่งเลียบคลองแสนแสบ
เอาทำไมคนอื่นเขาไปไหนกันหมดนะ
ก็มี ก็แล้วแต่คนว่างไงแบบบางคนมีงานเอ้ยวันนี้งานเช้าหรือว่าวันนี้ต้องออกกองอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มาแต่ละ
อ่ะแล้วใครเป็นขาประจำ
พี่อาร์มนี่แหละค่ะประจำเลย
เขาเป็น head ก็ต้องเป็นขาประจำ
เขาเป็น head เลย
คนอื่นไงที่แบบว่าแวะเวียนมา
พี่บุ๊กที่โอมเห็นบ่อยพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กไม่เห็นแล้วหลังๆตั้ง
เหรอ
อ้าว
ตั้งแต่
อาสกายอ่ะ
น่าจะเขาน่าจะฟื้นตัวอยู่ว่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปใช่ไหมแล้วเขาน่าจะค่อยๆฟื้นตัวอยู่
อืม
แล้วก็น่าจะเจอ ใครบ่อยอ่ะ
พี่เต
พี่เตก็มาปะปาย
ไม่บ่อยพี่สกายยังไม่บ่อยเลย
สกายก็ปะปาย ปะปายหมดโฟร์ทไม่เคยมา
ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
โค้ชไม่มาเลย
เอาว่าคนนั้น
โฟร์ทงานเขาแน่นงานเขาแน่น
งานยุ่งงานยุ่ง
ถ้าเห็นผมไปแล้ว
งานยุ่งงานยุ่งกับไม่ตื่นคืออะไร
โอว่างานยุ่ง
งานยุ่งงานมันเหนื่อยไงเราต้องพักผ่อน
เพราะเป็นคนขยันไม่มีทางไม่ตื่นครับ
ใช่
พอไปวิ่งอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างมันมันต้องมีจุดโฟกัสยังไงหรือว่ามันวิ่งเพื่อสุขภาพหรือวิ่งเพื่อที่จะ
ของม้าเองอ่ะม้าตื่นไปวิ่งเพราะว่าม้าเป็นคนนอนไม่ค่อยดีช่วงหลังๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยากปรับเปลี่ยนเวลานอนแต่ก็ไม่รู้สึกจะตื่นเช้ามาแล้วจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตื่นเช้ามาแล้วออกไปวิ่งก็โอเคแหละมั้งก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตอ่ะบางทีแต่บางวันก็ตื่นเช้าต่อให้ป๊าป๊าไม่อยู่อย่างเงี้ยผมก็ตื่นเช้าแล้วก็ผมก็ตื่นมาทำความสะอาดห้องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
เมื่อเช้าเขาตื่นไปยกเวทมา
เออใช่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 
อ้าวตื่นเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งมาหลังๆเนี่ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเออพอตั้งแต่เลิกเป็นนักกีฬาเนี่ยผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าเราออกมาเยอะเกินเรารู้สึกเบื่อแล้วก็ รู้สึกว่าร่างกายมันก็ไม่ fresh เหมือนตอนเป็นนักกีฬาแล้วอะเราก็ต้องพยายามกลับมา maintain เหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องยังทำงานแล้วใช้ energy อยู่
จะล่ำสู้โฟร์เหรอ
ก็ต้องรอดูต่อไป
อ่ะเห็นเป็นยังไงเมื่อวาน
อะไรนะ
เห็นเห็นเมื่อวานร่างเขาเป็นยังไงบนเวที
โอ้เขาต้องใช้ไงเพราะว่าซีรีส์เขาต้องถ่ายไงแล้วบอกเรื่องเขาเปิดกล้องไปแล้วไงที่เป็นคุณชายเจ้าชายอ่ะเขาก็บอกว่าต้องใช้ร่างกายเยอะ
เขาบอกเขาอ้วนขึ้น
อ้วนอะไรโหซิกแพคเป็นก้อนขนาดนั้น
ใช้คำว่าเป็นก้อน
ไม่อ้วนเป็นก้อน เป็นแพ็คแล้วกันเป็นเขาเรียกเป็นก้อนเออเป็นก้อนแหละใช่
อ่า แล้วทำไมเราดูตามใจน้องเนอะ
โฟร์ทเหรอก็รักมันก็ผมเห็นมันมาตั้งแต่แบบ เออแบบเด็กอะ
เออ
เด็กมากๆคือเหมือนจบมัธยมปลายด้วยมันอะไรมันจะเห็นมันเด็กแล้วรู้สึกว่ามันโตขึ้นเยอะมากก็เก่งขึ้นเยอะมากอืม
เออน้องแกล้งอะไรเราก็เลยไม่ว่าอะไรน้อง
ก็ยอมเพราะว่าเคยโดนมันงอนเมื่อก่อนไง
อ่ะมันงอนยังไงไปแล้ว
ตอนที่มันเด็กๆมันชอบงอนมันไม่ค่อยคุยแล้วก็แต่มันจะเป็นงอนแบบไม่เอามันต้องมายุ่งเอ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่อยากให้มันทำให้มันงอน
โดนแกล้งในงานวันเกิดล่าสุดก็ก็ไม่
ไม่โกรธเล่นมันแกล้งผมอย่างนี้อยู่แล้วมันมันมัน
มันมันแกล้งอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ปกติ
ตอนที่เราถือเค้กอะนะ
ใช่
แล้วมันก็แกล้งอย่างนั้นนะ
ปกติอยู่แล้ว
เออ
แล้วแล้วมันก็น่าจะรู้แหละว่าพอเป็นผมเนี่ย
จะไม่โกรธ
ไม่โกรธด้วยแล้วแฟนคลับก็ไม่น่าอะไรด้วยเพราะเออเป็นมาร์คภาคินน่ะเขาจะอะไรกับผมอ่ะเขาไม่น่าอะไรกับผมหรอก
ทำไมทำไมทำไมมันตอนนั้นมันรู้สึกไงตอนที่เขาฝับมา
ก็ตกใจแต่หมายถึงว่ามันก็เล่นกันข้างหลังปกติอยู่แล้วแต่พอมาทำหน้างานก็เออตกใจแต่ก็ไม่ได้โกรธคืออะไรเพราะว่า เออผม ไม่ค่อยอายอะไรเท่าไหร่ด้วยแหละอืม
ก็คือคำถามไม่ได้
ขำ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 ๆได้แฟนคลับก็ขำๆอยู่แล้วพอเป็นผมอ่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วจาว่าเขาฝากมาเขาอยากดีเบตกับเรา
จาว่า
ไม่ใช่แต่ว่าอะไรนะจาวา
แพรวา
จาว่า
จาว่า คือใคร
เซิร์ฟ
อ๋อจะเซิร์ฟจาว่า
เออเขาบอกเขาอยากดีเบตกับเราเพราะเห็นว่าพูดเก่งเหมือนกัน
ว่า หรอจาว่าเนี่ยนะ ไม่รู้เลยเจอไม่ค่อยคุยกับผมปะ เวลาตอนเจอจะว่าไม่ค่อยกล้าคุยปะ
จาว่าเขากลับเขา ปากเก่ง
ตอนละตอน รับหลัง
รับหลังกับ
อ๋อแต่
ต่อหน้าเขาก็ทำได้นะเขาบอกว่าเออเขาบอกไฟได้เขาบอกว่า
เขาเป็นน้องรักของโอม
จริงเหรอ อ๋อไม่น่าอมปกป้องเหรอ
อยู่ไม่อยู่ในกองอะพี่ม้าบอกว่า
ไม่ไม่
มึงใครตะขาบให้จาว่าเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนพี่พี่โอมภวัตก็จะมีพร้อม โอมถีก็จะมีจาว่า
เออ เออ
ที่เหมือนกันมากๆอยู่ในกอง
ใช่เหมือนเป็นแบบเด็กแบบเด็กปั้นเด็กปั้น
อ๋อเด็กในสังกัดเหรอ
เด็กปั้นเหมือนจริงคล้ายๆโอมเลยอืม
ทำไมอะโอมโอมเป็นคนยังไง
ปากคอเลาะร้าย
เออ
เป็นแต่ว่าจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ก็นิดนึง
แล้วโอมคิดว่าสิทธิ์เรามาเจอกับมาร์คไหวไหม
อะไรนะครับ
สิทธิ์ของเราอ่ะมาเจอกับมาร์ค
อมขอฝึกหัดอีกหน่อย อันนี้ อมรู้สึกว่าจาว่ายังมีความ พูดไปเรื่อยไปหน่อยแต่ยังไม่เจ็บมาก นะโอมให้น้องฝึกเรียบเรียงใจความแล้วยิงไปทีเดียวเจ็บๆดีกว่า
อ่า
เจอกันแน่
เจอแน่ครับผม
โอเคครับ insert ครับขอบคุณครับ
น้องครับ
หนุนไงไปกินทั่วไป
ตอนนี้นะคะมาขอบคุณครับขอบคุณครับได้เลยขอบคุณครับ